สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วง LALIGA UPDate วันนี้มีคำถามจากคุณผู้ชมนะครับ ส่งเข้ามาทาง Inbox นะครับ ให้ผมตอบทาง YouTube Channel เจมส์ลาลีกานะครับ โคเซลูจะอยู่หรือจะไปนะครับ เขาว่ากันถึงฟอร์มการเล่นนะครับจำนวนสกอร์ผลงานโอ้โหก็ต้องบอกว่า มันไม่มีข้อสงสัยใดๆนะครับ ที่โคเซลูควรจะได้อยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปนะครับกับผลงานในฤดูกาลนี้ครับโคเซลูมาแบบไม่มีใครคาดหวังครับ แต่ณตอนนี้ตัวเลขสถิติที่ออกมามันเกินความคาดหวังจริงๆครับ value ของเขาโดยเฉพาะกับการยิง สอง ประตูในเกมกับบาเยิร์นมิวนิกเลขสองที่เบนาเบลพาทีมเข้าชิงเนี่ยโอ้โหมันทะลุไปไม่รู้กี่ร้อยเท่าแล้วนะครับที่มอบให้กับทีม ฤดูกาลนี้ครับโคเซลูเอาเฉพาะในลาลีกาลงเล่น สามสิบสาม เกม ตัวจริง สิบเก้า อ่าตัวจริง สิบสี่ สำรอง สิบเก้า คิดเป็นจำนวนนาที หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด นาที ยิง เก้า ประตู สอง แอสซิสต์ถือว่าเยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับ บทบาทของเขาที่เข้ามาเสียบแทนมาเรโน ดิอาสซึ่งปีที่แล้วยิงแอสซิสต์อะไรไม่ได้เลย ถือว่าเยอะจริงๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วในแชมเปี้ยนส์ลีกครับลงสนามทั้งสิ้น สิบ เกม สำรอง แปด ตัวจริง สอง นะครับ ยิง ห้า ประตู รวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ยยิง สิบสี่ ประตู สอง แอสซิสต์นี่เป็นสถิติที่สุดยอดมากๆครับสำหรับ กองหน้าที่บทบาทโดยมากแล้วเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง จากสัญญายืมตัวที่กำลังจะหมดลงกับเรอัลมาดริดเนี่ยในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ หลายคนเรียกร้องให้โคเซลูอยู่ต่อ ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปนะครับว่า ถ้าดูจากสถิติผลงานนะครับ โดยเฉพาะกับเกมกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยโคเซลูสมควรได้อยู่ต่ออย่างไม่ต้องสงสัย แต่ นี่คือสโมสรฟุตบอล ที่ ต้องบอกว่ามีการแข่งขันสูงครับเรอัลมาดริดนั้นมีผู้เล่นระดับสุดยอดเข้ามาแต่ละปีก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการ ยกระดับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อความสำเร็จของทีม ที่จะต้อง maintenance นะครับให้มีอยู่เรื่อยๆ และอย่างที่ทราบกันดีครับว่า กรกฎาคมนี้ครับเอนริกจะมา แล้ว ในช่วงหลังจากจบฤดูกาลนี้คลียน เอ็มบัปเป้ก็จะมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับถ้าไปรวมกับทางด้านของอาดากูแลวินิซิอุสจูเนียร์นะครับโรดิโกโกเอสโอ้โหก็เท่ากับว่า ถ้าไม่นับรวมโคเซลูเนี่ยมาดริดจะมีกองหน้าอย่างน้อยๆเนี่ยห้าคน นี่ยังไม่นับรวมในสัดส่วนของบราฮิมดีอาสที่สามารถที่จะขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าได้ด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยจะทำให้มาดริดเนี่ยมีกองหน้า หกถึงเจ็ด คน ซึ่งมันน่าจะเกิดภาวะ overbooking แน่นอนครับถ้าคำนวณถึง เรื่องของ เพดานค่าเหนื่อยนะครับหรือว่า เอฟ เอฟ พี ของลาลีกามาดริดสบายๆไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่เมื่อสโมสรฟุตบอลทำงานควบคู่ไปกับการคำนึงถึงรายรับรายจ่าย ในเรื่องของธุรกิจมันก็สำคัญถ้าอันไหนไม่จำเป็นหรือเกินความจำเป็นอาจจะต้องตัดทิ้งออกไป การได้คีเลียนเอ็มบัปเป้กลับมาเข้ามามันเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับมาดริดแน่นอนนะครับรวมไปถึงเอนดริกด้วยแล้วไหนยังจะมีการที่จะต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อนักเตะในบางตำแหน่งเข้ามาเสริมทัพอีกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าพิจารณากันให้ดีมันก็มีโอกาสนะครับ ที่โฆเซลูถึงแม้ว่าผลงานจะสุดยอดมากอาจจะไม่ได้ไปต่อกับเรอัลมาดริด แฟนๆคงจะเสียดายนะครับแต่มาดริดมองที่ภาพรวมเป็นหลักเพราะฉะนั้นแล้วมันจึงมีโอกาสผมไม่ได้บอกว่าโฆเซลูจะไม่ได้ไปต่อนะครับแต่ให้มองว่ามันมีโอกาส พอสมควรเลยนะครับถ้าคำนึงถึงจุดตรงนี้ที่ผมได้เล่ามาว่าโฆเซลูจะไม่ได้ไปต่อกับเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าซึ่งนับว่าน่าเสียดายครับ